แล้วผมอ้าวไอ้งูไอ้
Hello there.
งูไอ้งูมึงมาทำไม มึงมาทำไมมึงมาทำไมอ๋อ นี่เอาฟันไม่โดนโหฟันวืดไปหนึ่งทีนะฮะ เอายังมาอีกตัวหนึ่งโอ้โหงูตัวนี้เร็วเยอะมาก ตายตายแตกไปดิโอเคเดี๋ยวมาดูของที่ผมเตรียมไปก่อนนะ ที่ <laughs> จริงผมก็ควรบอกตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมทุกคน นี่เอ้ย เดี๋ยว ผมเอายาคูณ10มาทำไมตั้ง10กระปุก เฮ้ย โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีแฟนเกม Ark Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยผมกลับมาผมอีกครั้งกับ AGZENGame เดี๋ยววันนี้นะฮะผมจะไปจับเจ้ามาเฟียป่าเรดวูดกันนะฮะผม พูดถึงขนาดนี้แล้วเนาะผมคนดูก็น่าจะรู้อยู่แล้วผมว่าเป็นตัวอะไรนะ นั่นคือเจ้าเทอเร่อเบิร์ดนั่นเองนะผมโอเคก็ไปเดี๋ยวไปจับกันเลยเนาะ เจบนี่ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ป่าเรดวูดเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมอ้าวไอ้งูไอ้
Hello there.
งูไอ้งูมึงมาทำไม มึงมาทำไมมึงมาทำไมอ๋อ นี่เอาฟันไม่โดนโหฟันวืดไปหนึ่งทีนะฮะ เอายังมาอีกตัวหนึ่งโอ้โหงูตัวนี้เร็วเยอะมาก ตายตายแตกไปดิโอเคครับผมก็ที่ที่ผมเริ่มหาก็จะเป็นป่าเรดวูดตรงนี้เลยครับผม ก็จะมาหาที่ป่าเรดวูดเนาะก็ไม่รู้ว่าจะเจอตัวเร็วเยอะหรือเปล่าผมสำหรับเจ้าเทอเร่อเบิร์ดเนาะ ส่วนของเดี๋ยวผมค่อยโชว์กันขอละกันนะ เป็นรีบไปหาดีกว่านะฮะจะได้เจอไวๆไง ตรงนี้มีฝูงเยอะมากเลยนะฮะตอนนี้มันหันมาหาผมแล้วนะฮะ โอเคโอ้โหเลเวล20 40 40 20นึกว่าน้อยทั้งนั้นเลยไปดีกว่า เนี่ยมันจะชอบอยู่เป็นฝูงนะฮะแล้วไอ้คาโน่ทำไมวันนี้คาโน่แม่งเยอะจังวะ วันนี้คาโน่เยอะจริงนะฮะโอเคตัวนี้ เลเวลเยอะไหม ดูดิ เลเวลโอ้โหคาโน่เลเวล2เดี๋ยวอ้าว เกมโอ้โหคลิปเนี่ยจะมีอาการกระตุกนิดนึงนะผมเพราะว่าตอนนี้คือเครื่องร้อนจี๊ดเลยครับผมโอเค130ทางนั้นก็ ไปคุยกับรากมะม่วงซะนี่ไก่คาโน่มึงด้วยมึงมาทำไมฮะมาทำไมอ๋อมาทำไม เฮ้ย วันนี้คาโน่เยอะจริงนะ เจอคาโน่เยอะมากเลยผมสำหรับคลิปนี้ โอเคไม่รู้ว่าจะเจอตัวอะไรเยอะเยอะเลเวลเยอะหรือเปล่าลิ้นพันกันอีกละ โอเคตัวนี้เลเวลเท่าไหร่ดูซิ อยู่นิ่งๆสิ อุ้ย180จับตัวนี้เลยจับตัวนี้เลยจับตัวนี้เลย มา นี่ยิงเข้าไปยิงเข้าไป นี่ยิงเข้าไปยิงเข้าไป หนีแล้วนะหนีแล้วโอเค ตัวนี้น่าจะค่าสลบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ผมเพราะว่าหนีเร็วนะฮะโอเคยิงวืดไปหนึ่งที เอาไอ้ตัวนี้นี่เดี๋ยวผมยิงตัวนี้มันสลบก่อนละกัน แต่มัน นี่ยิงสลบแล้วโอเค นี่ มาเทอเร่อเบิร์ดแกจะหนีไปไหนแกต้องเป็นลูกฉันไม่เรียบร้อยครับผมสลบแล้วนะฮะ เฮ้ยถือว่าคลิปนี้เร็วนะฮะเจอตัวเร็วเยอะด้วย โหสุดยอดเลยว่ะเฮ้ย คลิปนี้จับโคตรไวโอ้โห โอเคครับทุกคนมาเดี๋ยวมาดู stat ก่อนจับก่อนละกันนะ นี่ stat ก่อนจับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นตัวสีเนื้อนะ สีเนื้อก็ถือว่าสวยอยู่นะฮะ เลือดอยู่ที่ 3,001 นะทุกคน stamina อยู่ที่ 556 นะแล้วก็อาหารอยู่ที่ 7,800 นะผมน้ำหนักอยู่ที่ 216 กิโลกรัมนะ damage อยู่ที่ 265% นะผม speed ก็เท่าเดิมเนาะแล้วก็ค่าหลบอยู่ที่ 5,300 นะฮะค่าหลบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ผมมันก็เลย สลบเร็วนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะทุกคนโอเคเดี๋ยวมาดูของที่ผมเตรียมไปก่อนนะ <laughs> ที่จริงผมก็ควรบอกตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมทุกคน นี่เอ้ย เดี๋ยว ผมเอายาคูณ10มาทำไมตั้ง10กระปุก เฮ้ยอันนี้ผมลืมดูจริงๆเอ้ยอันนี้ผมไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะ เอ้ย ผมลืม ผมลืมเก็บนะเอามาทำอะไรตั้ง10กระปุกวะ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวยัดยาสลบไปก่อนเนาะเดี๋ยวยาสลบมันไอ้นู่นนะทุกคนโอเคไหม โอเคแล้วก็ยัดเนื้อน่องเข้าไปเอ้ยตัวอะไรมาอีกแล้ว ไอ้ นี่เอาไอ้คอมปี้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 เนี่ยตัวร้ายเลย นี่ โอเคหมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหม โอเคขึ้นทีละรีบ 9.5 นะทุกคน ค่า taming effect ก็อยู่ประมาณ 139 นะเมื่อกี้ 140 ป่ะ ไม่รู้ว่ามันลดไป1เลเวลหรือเปล่านะทุกคนเวลามันกินถึงค่า taming effect มันจะลดนะ โอเคคลิปนี้น่าจะเร็วอยู่นะเพราะว่ามัน จับเร็วไง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเอาไอ้คาโน่มึงมาอีกแล้ว เอ้ยเมื่อกี้มันตีโดนป่ะดิ เอ้ยยังไม่โดนเอ้ยไอ้เทอเร่อเบิร์ดมึงมาอีกแล้ว ดีนะไอ้เทอเร่อเบิร์ดมันจะไม่ตีพวกกันเองนะฮะ เวลามันสลบอยู่เห็นไหม มันจะไม่ตีพวกกันเองก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะไม่ต้องขังมันก็ได้นะทุกคนแต่ว่า ยืนออกห่างมาสักหน่อยครับผมไม่งั้นมันจะเวลามันมาตีเราผมมันจะไปโดนในไอ้เจ้าเทอเร่อเบิร์ดของที่เราจะจับนะฮะ โอเคคลิปนี้ก็มันกินนะมันกินประมาณ4คำเนาะ ระหว่างรอนะผมเดี๋ยวผมจะขึ้น kibble ให้ละกันเนาะ ลืมขึ้น kibble เลย kibble ที่เขาชอบนะฮะเป็น kibble ของเจ้าอะไรวะ เจ้า ลืมอีกละ นึกก่อนแป๊บนึงทุกคน แกลินมัด มันกินของเจ้าแกลินิมัสนะไม่รู้ถูกหรือเปล่าน่าจะใช่แหละแกลินิมัสนะฮะเป็น kibble ของที่เขาชอบนะฮะ ส่วน R นะทุกคน R อยู่ที่เลเวล 33 นะฮะสามารถ craft ได้ในตัวเลยนะผมไม่ต้อง craft ในโต๊ะ smithing ก็ได้นะโอเค นี่ 59.1% แล้วผมกินประมาณ 3-4 คำนะโอเค ระหว่างรอนะฮะเดี๋ยวซื้อ R เลยดีกว่า เจ๊บ ซื้อ R เลยซื้อ R เลย เจ๊บ เจ๊บโอเค อานของเจ้าเทอเร่อเบิร์ดครับผมถ้าใครไม่อยากซื้อก็ไปสามารถ craft กันได้นะเลเวล33นะใช้ของไม่ค่อยเยอะนะทุกคนแต่ว่า คลิปนี้ขี้เกียจ craft นะฮะก็เลยซื้อเลยดีกว่านะฮะโอเคซื้อกันมากันแล้วนะฮะ โอเคโอเคโอ้โหรอนานแน่เลยโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมไปเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปแล้วกันนะผม โอเคครับผมตอนนี้ก็ใกล้ได้แล้วนะผมอีกแค่คำเดียวนะน่าจะอีกแค่คำเดียวแล้วนะฮะนี่ก็ใกล้ได้แล้วอึ๊บแล้วอึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ จึ๊บเร็วเร็วโอเคเรียบร้อยครับผมได้มาแล้วนะฮะ ที่เลเวล419นะฮะเป็นตัวผู้นะเป็นตัวผู้นะทุกคน ก็ ผมก็ดีใจเป็นพิเศษนะผมที่ว่ามาเป็นตัวผู้นะเพราะว่าจากหลายๆคลิปที่ผ่านมานะฮะผมก็จับแต่ตัวเมียนะผมทั้งกีก้าโหกีก้าผมจับมา2ตัวตัวเมียหมดเลยนะทุกคนเพราะว่าผมลืมดูเพศนะฮะ <laughs> สไปโนก็ตัวเมียนะฮะอาเจนทวิตไม่รู้ว่าตัวผู้ตัวเมียน่าจะตัวเมียด้วยผมแล้วก็เทอรอนก็น่าจะตัวเมียนะฮะ ทีเล็กก็ตัวเมียตัวเมียทั้งบ้านนะทุกคน <laughs> เลี้ยงแต่ตัวเมียนะฮะตัวผู้น้อยมากเลยครับผมก็นั่นแหละนะทุกคนโอเคแต่ครั้งนี้ผมก็ได้มาเป็นตัวผู้แล้วนะฮะดีใจเป็นพิเศษนะทุกคน โอเคมาเดี๋ยวเอา ยาสลบมานี่ก่อนละกันเจิบ เจิบโอเคโอ้โหตัวหนักว่ะ ตัวหนักจริงเดี๋ยวทิ้งของก่อนละกัน เจิบเจิบโอเคเราเนื้อฉันไป แน่นี่ครับผมโอ้โห โคตรเท่ดูเห็นเปล่านี่การโจมตีปกตินี่เลื่อนขึ้นไปอะไร เลื่อนขึ้นไม่มีอะไรนะเลื่อนขึ้นไปอะไรวะ เดี๋ยวนะเลื่อนขึ้นเป็นตีเหรอ เลื่อนขึ้นไม่มีอะไรนะฮะเลื่อนลงก็ไม่มีอะไรนะฮะ นี่แต่ความสามารถพิเศษมันอันนี้ต่างหากนะทุกคน เวลาตกจากที่สูงนะฮะดู วิว <laughs> ดูดิมันบินแบบนี้นะฮะโหโคตรน่ารักอ่ะทุกคน เห็นปะนี่โอ้โหแล้วมันจะไม่เจ็บเลยนะฮะทุกคนแต่เวลาบินมันจะเสีย stamina หน่อย มันจะเสีย stamina ด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาดู stat หลังจับก่อนละกันเนาะลืมดูนะ เจิบ เจิบได้มาที่เลเวล419นะฮะ นี่ stat หลังจับก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนเลือดอยู่ที่ 4,200 นะฮะ stamina อยู่ที่ 912 นะทุกคน แล้วก็ อาหารอยู่ที่ 10,000 นะเพิ่มมาเยอะหนูนะ แล้วก็น้ำหนักที่ 278.4 กิโลกรัมนะฮะเกือบพูดว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว <laughs> damage อยู่ที่ 400 <laughs> ไม่ใช่ 400 ดิ 549.3% นะ speed ก็เพิ่มมา 20% เป็น 120% นะ แล้วก็ ค่าสลบเพิ่มมาประมาณ 7,000 นะผมเป็น 12,000 นะฮะ โอเคไป เดี๋ยวพาไปบวกหน่อยนะฮะ นี่บินไปบวกเลย อ้าวโหตกเครื่องเมื่อกี้ <laughs> โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่บวกบวกบวก มาดิมาดินี่นี่เทอร์เบิร์ดเทอร์เบิร์ดดีโพดุคาด รังแกคอยาวเหรอเทอร์เบิร์ดดูเหมือนว่าจะมาช่วยเทอร์เบิร์ดมากกว่านะฮะ <laughs> นี่มาดิเทอร์เบิร์ดรู้ไว้ซะบ้างว่าใครคือจ่าฝูงไอ้น้อง ฮะฮะ เห็นเปล่าพี่อาจ่าฝูงไอ้น้องอย่าอย่าอย่า บอกเลยว่าอย่าเอ้ยตรงนู้น มีทาเปว่ะ ทาเปดูซิว่าผมจะตีทันทาเปมันจะหนีไปหรือเปล่าเอ้ามันบินซะก่อนเอ้ยเกือบทันโอ้โห เลือดเลย28เกือบทันนะฮะโอ้โหเมื่อกี้ เฮ้ย ลูกผมวิ่งช้าไปหน่อยนะทุกคนก็เลย <laughs> ตามไม่ทันนะฮะโอเค รังแกไอ้เจ้าลิงซะหน่อยนะนี่ เดี๋ยวคลิปเนี่ยมาจับแน่นอนนะผมไอ้ลิงตัวนี้ฟาร์มเบอร์รี่อยู่นะฟาร์มเบอร์รี่ดีมากเลยนะไอ้เจ้าลิงอ่ะไอ้เจ้าลิงเมื่อกี้นะฮะเอาหมีว่าไง รังแกหมีนะฮะ <laughs> นี่มาดินี่พี่มาเฟียป่าเรดวูดนะเฮ้ย เกรงใจข้าบ้างเกรงใจข้าบ้าง <laughs> เกรงใจข้าบ้างมาดิเอาเทอร์เบิร์ด เทอร์เบิร์ดมาดิเอาแกอย่าหนีข้าสินี่โอ้โจมตีกลางอากาศโคตรเท่ มาดิมาดิมา เรียบร้อยเอารังแกเทอร์ดอนเหรอมาเดี๋ยวข้าช่วย โอ้เทอร์ดอนบินไปแล้วเอ้ยแกมาสู้กับข้าเนี่ยนี่เรียบร้อยนะฮะนี่รังแกคอสั้นดีกว่ารังแกพาราเซอร์นะฮะนี่พาราเซอร์แล้วไงตัวใหญ่แล้วเหรอ ตัวใหญ่แล้วไง นี่ โห damage โคตรเบาเลย <laughs> damage การโจมตีปกติของเจ้าเทอร์เบิร์ดอยู่ที่16นะฮะถ้าจำไม่ผิดนะแรงกว่าแรปเตอร์อยู่ที่1นะ แรงกว่าแรปเตอร์อยู่1นะฮะผมแรปเตอร์โจมตีอยู่ที่15นะ มันก็เลยเบานิดนึงนะฮะโอเคเรียบร้อยแต่แรปเตอร์มันก็ได้เปรียบอยู่ดีครับผมเพราะว่าแรปเตอร์มันตีเร็วนะ เทอร์เบิร์ดมันถือว่าตีเร็วไหมมันก็ปานกลางนะไม่ได้เร็วมากนะฮะ นี่มาดิมาดิ คลิปนี้แม่ง เจอคาโน่บ่อยมากเลยทุกคน ไอ้คาโน่นี่มัน นี่มันเกาะไอ้นี่โอ้โหอะไรเนี่ยกูลืมอีกแล้ว นี่มันป่าเรดวูดไม่ใช่เกาะคาโน่จะมาอยู่ที่ป่าเรดวูดได้ไงไอ้คาโน่ ไปอยู่ที่ป่า <laughs> ไปอยู่ที่เกาะคาโน่นู่น อ้าวพาราเซอร์มาดิพาราเซอร์ตัวนี้เวลเยอะอ้าวโห stamina หมดชิบหาย <laughs> เดี๋ยว มา เดี๋ยวแป๊บนึง up level ก่อน up level รอ stamina มาดิโหยืนแทงอ่ะครับน้องๆเลือดเยอะขนาดไหนอ่ะดูดิ มาเฟียนะเฮ้ยเฮ้ยอย่ารังแกมาเฟียดิเอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ นี่ คาโน่แตกฮะไปอยู่ที่เกาะเจ้าไปนี่มันป่าเรดวูดไม่ใช่เกาะคาโน่ ปลาเซอร์มึงก็เหมือนกันไปจะแกต้องไปสวรรค์ซะ โอ้โหแม่งตายโคตรยากเลยไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว นี่โอ้โหยิง ฟันวืดไปด้วยฟันวืดด้วยฟันวืดด้วยมึงตายซะเถอะนี่เรียบร้อย <laughs> มันตีไม่ได้ดั่งใจนะฮะก็เลยต้องใช้ดาบซะหน่อยนะเอ้ยไอ้คาโน่มึงอีกแล้วโอ้โห คลิปนี้แม่งเจอคาโน่บ่อยจัด <laughs> เอาแล้วทำไมผมขี่แบบนี้เนี่ย โอ้โหโคตรเท่ขี่แบบนี้ ขี่แบบนี้โคตรเท่โอ้โหโอเคทุกคนมาไม่มีอะไรทำละไปเดี๋ยว พาลูกผมเนี่ยไป ดิ่งสลิงกิ้งซะหน่อยนะครับผม <laughs> คืออะไรวะ นั่นคือผมเนี่ยจะพาลูกเนี่ยไปขึ้นที่ภูเขาหน่อยนะฮะ ก็อย่างที่รู้กันนะว่าความสามารถของมันก็คือมันจะเป็นการล่อนเนาะ เป็นการล่อนแบบเนี้ยเนี่ยเป็นการล่อนแบบเนี้ยเวลาตกจากที่สูงนะฮะ แต่เราห้ามปล่อยมือนะถ้าเราปล่อยมือมันจะแบบดิ่งลงปกตินะนี่ปล่อยมือมันจะเป็นแบบนี้นะ โอเคก็จะประมาณนี้เลยนะคนโอเคเดี๋ยวเจอกันตอนถึงภูเขาเลยครับผมแล้วเจอกันครับผมโอเคครับผมมาตอนนี้ผมก็ได้ถึงหน้าภูเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่จะเดี๋ยวผมจะให้เทอเร่อเบิร์ดของผมเนี่ยกระโดดลงไปนะฮะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่ามันจะตายหรือเปล่านะฮะ ก็มาลุ้นกันนะผมนี่มาแล้วนะฮะนี่ไหนอยู่ไหนวะนี่ลูกพ่อ ในฐานะที่ลูกเนี่ยเป็นชายชาตรีเพราะลูกเป็นตัวผู้ <laughs> ลูกและลูกเนี่ยเป็นลูกของพ่อดังนั้นเนี่ย ลูกจะต้องมีความกล้า ดังนั้นพ่อจะให้ลูกเนี่ยกระโดดลงไปไปเลยลูกพ่อไป นี่นะฮะ ไปกันเลย จึ๊บ นี่ <laughs> บินเข้าไปนะฮะนี่ไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่านะ นี่โอ้โหบินโอ้โหโคตรน่ารักอ่ะทุกคนดูดิ ที่ถ้าปล่อยมือนี่น่าจะตายนะฮะ ขอไม่ปล่อยดีกว่านะฮะนี่ขอล่อนลงไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ระหว่างที่มันล่อนอยู่นะก็จะเสีย stamina ด้วยนะทุกคน ก็ระวังกันด้วยนะฮะ ก็เวลาจะล่อนแบบว่าทางสูงๆเนี่ยก็ ดู stamina ด้วยนะฮะตอนนี้ stamina ผมก็ยังลดไม่ค่อยเยอะนะใกล้ถึงพื้นแล้วใกล้ถึงพื้นแล้ว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว อ้าวโอ้โหเผลอปล่อยมือนี่ไงโหว่าแล้ว <laughs> ครึ่งหลอดเลยโห โอเคครับทุกคนมาลูกได้พิสูจน์ความกล้าแล้วเอาเหรียญตาไปเลยลูก <laughs> โอเคครับทุกคนมาไม่มีอะไรทำแล้วโอเคเดี๋ยวจบคลิปกันเลยดีกว่านะทุกคนโอเค โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามกันด้วยผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่างนี้นี่ครับทุกคนก็คลิปน่าจะเป็นรอติดตามได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมสำหรับเจ้าเทอเร่อเบิร์ดนั่นเองนะครับผมโอเคแล้วเจอกันในคลิปหน้าผม สวัสดีครับ นี่โอ้โหล่อนกลางอากาศนะครับทุกคนโอเคไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย